พิทักษ์สันติราษฎร์ พิสูจน์อักษร จังหวัด พิสูจน์หลักฐาน จังหวัดอุบลราชธานีได้มา มาทำบุญวันนี้เป็นวันสถาปนาของข้าราชการตำรวจพิสูจน์หลักฐาน จังหวัดอุบลราชธานีมาขอโอกาสนิดหนึ่งเนาะ ท่านชื่อท่านท่านแรกก่อนเนาะอะไรอะไรอะไรก็ตามชื่ออะไร
ว่าที่ร้อยตำรวจเอกธนกฤษ
ว่าที่ร้อยตำรวจเอก
ครับผมธนกฤษศาสตร์ศิลป์
ธนกิจศาสตร์ศิลป์คุณโยม
พันตำรวจโทหญิงณัฐยาพรจิตปทุม
พันตำรวจ โทหญิง
ณัฐยาพร
ณัฐยาพร
จิตปทุม
จิตปทุมสาธุท่านที่สอง
พันตำรวจโทหญิงสุธาสินีคงลำค่ะ
พันตำรวจโทหญิง
สุธาสินี
สุธาสินี
คงลำ
คงรำ
พันตำรวจเอกหญิงวรัชยาอารีกุลค่ะ
พันตำรวจเอกหญิง
วรัชยา
วรัชยา
อารีกุล
อารีกุลท่านที่
พันตำรวจโทหญิงวิมลสิริอมรชัย
พันตำรวจโทหญิง
วิมลสิริ
วิมลสิริ
อมรชัย
อมรชัยท่านที่ท่านที่หก
พันตำรวจโทหญิงกาญจนาแสวงศรีค่ะ
พันตำรวจโทหญิงกาญจนา
แสวงศรี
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 แสวงศรี ท่านที่เจ็ด
ดาบตำรวจหญิงอุษาแย้มบัญชาค่ะ
ดาบตำรวจหญิง
อุษา
อุษา
แย้มบัญชา
เยี่ยมบัญชาและท่านท่านที่แปด
ดาบตำรวจหญิงแสงอรุณ
ดาบตำรวจหญิงแสงอรุณ
ศิลาลักษณ์
ศิลาลักษณ์ ท่านที่เก้า
ดาบตำรวจวารุณีสิงจานุสง
ดาบตำรวจหญิง
วารุณี
วารุณี จารุ
สิงจานุสง
จานุสน สาธุสาธุท่าน
ร้อยตำรวจตรีสมคิดชูมาศครับ
ร้อยตำรวจ ตรี
สมคิด
สมคิด
ชูมาศ
สุมัต
ชูมาศ
ชูมาศ
ดาบตำรวจสัพพสิริสิริรังสรรค์กุลครับ
ดาบตำรวจสัพพสัพพสริ
สิริรังสรรค์
สรีรังสรรค์ท่านที่สิบสอง
จ่าสิบตำรวจหานรงค์ขันตีครับ
จ่าตำรวจ
หานรงค์ขันตี
อนุรมขันตี และก็ท่านที่สิบสาม
ว่าที่ร้อยตำรวจตรีสุนทรสานนท์ครับ
ว่าที่ตำรวจตรี
สุนทร
สุนทรสานนท์สาธุสาธุ
ช่างภาพ
ก็มันช่างภาพผู้บันทึกภาพ คนที่สำคัญมันมีภาพนี้มันมีภาพประจักษ์นะ
สิบตำรวจเอกหญิงนงนุชวงศ์กัลยา
สิบตำรวจเอกหญิง
นงนุช
นงนุช
วงศ์กัลยา
วงกัลยาสาธุสาธุพร้อมแล้วเนาะ คุณโยมว่าคำถวายสังฆทานมาถวายเตรียมเข้ามา
เดินมาเลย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 
คุณโยมยืนกันยืนเลยนะ
มามาเดินมาทางผมอีกคุณ
อิมานิ
ว่านะโมสาม
มะยังพันเต
ว่านะโมก่อนครับ
ขอโทษค่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส
เวลาถ่ายก็เลี่ยนไป
สะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม พุทธัสสะ อิมานิมะยัง ภันเต มะตะกะสังฆทานามิ มะ มะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิมะตะกะสังฆทานานิ สะปริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัญเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ยาตกานัง กาลกตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มะตกะสังฆทาน กับทั้งบริวารทั้งหมดเหล่านี้แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับมะกะตกะสังฆทาน กับทั้งบริวารเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้น ผู้ทำกาละล่วงลับไปแล้วด้วย ตลอดกาลนานเทอญสาธุ